สรรพคุณของการสุมยา
อันนี้เขาท้องค่ะ
เอาเลยครับ
อันนี้จะไปสุมหน้าลูกสุมหน้าต้องไปต้มในนี่ก่อนนะลูกนะ แล้วก็จะมานั่งนี่ เราตักใส่ถ้วยนี่เนาะ ตักน้ำใส่ถ้วยแล้วก็นั่งแล้วก็เอาหน้าอ่างนี่แล้วก็เอาผ้าคลุมเนี่ยลูกแก้คือหายใจโล่งเนี่ยค่ะ เอามาต้มเนี่ยลูกเนี่ยสมุนไพรที่นี่นะ ก็มีข่ามีตะไคร้
การสุมยาเป็นการปรุงยารูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ถูกระบุไว้ในหลักการปรุงยาแผนโบราณ 28 วิธีค่ะ โดยการนำสมุนไพรมาต้มและสูดเอาไอนะคะ เป็นกระบวนการที่ใช้ไอน้ำในการนำพาตัวยาเข้าสู่ร่างกายค่ะ เป็นวิธีการบำบัดรักษาและส่งเสริมสุขภาพตามหลักการของแพทย์แผนไทยนะคะ โดยการใช้ไอน้ำจากสมุนไพรที่ต้มจนเดือด ซึ่งสมุนไพรที่นำมาใช้จะเป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย เป็นส่วนประกอบนะคะ และสมุนไพรใช้ตามอาการค่ะ เมื่อไอน้ำถูกสูดดมเข้าไปพร้อมลมหายใจ กลิ่นของสมุนไพรจะช่วยเยียวยาระบบทางเดินหายใจค่ะ ลดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหลได้นะคะ